นี่เราก็ดูว่ากรรมสกตาสัมมาทิฏฐิในชีวิตจริงเรามีแค่ไหนเนี่ยนะก็มาพิจารณาดูนะเอ๊ะวันวันหนึ่งคิดเรื่องกรรมสักกี่ครั้งนะตั้งแต่เช้าจนตั้งแต่ลืมตาจนหลับตาอีกรอบหนึ่งกระพริบตาเว้น นะแบบหลับลืมยาวๆเนี่ยนะ คิดเรื่องกรรมกี่ครั้งดี บ่อยไหมวันละห้าสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง น้อยจังอ่ะ โอ้ยถือว่าน้อยมากเลยนะ น่าจะได้วันละห้าสิบครั้งนะเรื่องกรรมและผลของกรรมอันที่จริงเนี่ยความรู้ในกรรมและผลของกรรมเนี่ยนะ มันต้องเห็นแบบอ่านหนังสือเห็นป้ายแล้วอ่านเลยทันทีเลยนะน่าจะต้องขนาดนั้นนะความรู้ในกรรมและผลของกรรมเนี่ยจะต้องให้เห็นขนาดนั้นเช่นตามองเห็นสีเนี่ยกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันเป็นตาปัญญา ถ้าเรามีตาเนื้อนี่มองเห็นสีต่างๆนี่เราแยกได้ทันทีเลยใช่ไหม แต่เราไม่มีตาปัญญาพอที่จะแยกกรรมแยกผลของกรรมแยกบุญแยกบาปได้อันนี้ก็เรียกว่าตาบอดตาใส เรียกว่าบอดตาปัญญาเขาว่างั้น ไม่มีตาปัญญาพอที่จะให้เห็นมันจะต้องจะต้องศึกษาเรียนรู้จนกว่าจะบอกว่าลืมตาหลับตาเห็นกรรมและเห็นผลของกรรมอย่างนั้นจริงๆมีคำว่ามีความเข้าใจจริงๆเนี่ยนะเขาบอกว่าวิธีแรกนะถ้าเราจะฝึกเนี่ยนะเช่นเรานั่งลืมตาทำตาปิบๆนี่ก็ลองมาคิดดูเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอะไรไว้ดีหรือชั่วบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทผู้รับผลของกรรมนั้นเนี่ยเราลองมาสาธยายแล้วเอามาคิดดูในชีวิตที่เป็นจริงอ่ะนะ ในในชีวิตเราเนี่ยเราเอามาคิดดูเนี่ยเห็นอะไรก็มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลใครเดินมาเขาก็มีกรรมเป็นของของเขานะมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลเราจะไปไหนก็เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลเนี่ยคิดอย่างนี้จน น่าจะท่องได้นะคนซ้อมร้องเพลงอย่างซ้อมยังขยันร้องเลยอย่างนั้น ถ้าเราจะเจริญสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็เหมือนกันนะว่างๆต้องหัดสาธยายพระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาเนืองๆเรียกว่าอภินหะปัจเจเวกอภินหะแปลว่าบ่อยๆบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยนะ อย่างที่ว่าได้ยินเสียง สุนัขเห่าก็ มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นต้นเนี่ยนะเห็นลุงเรืองก็มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลอันนี้ว่าจริงๆนะไม่ได้ว่าเล่นนะเนี่ย นะ เอาจริงนะ พูดเหมือนเล่นแต่เอาจริงนะยมเล็กก็เห็นยมเล็กก็มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจะสุขจะทุกข์จะเจริญจะเสื่อมก็เป็นไปตามกรรม กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมแต่อย่าลืมนะ กรรมคือกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่เขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเพราะผลของกรรมเก่าของเขาชีวิตก็จะเป็นกรรมใหม่ที่เขากำลังทำมีผลต่อไปในอนาคตเพราะคนที่คิดเรื่องกรรมคือคนที่คิดอดีตเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันเหตุและ อนาคตผลเชื่อมโยงอยู่ทุกขณะทุกทวารและทุกอารมณ์เลย กับทุกคนทุกสัตว์ปรับความเข้าใจอย่างนี้จนมีความเข้าใจอย่างนี้ตลอดเวลา